สวัสดีค่ะ รถบ้านราคาถูกมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแนะนำกับ เอฟ ซี ที่กำลังมองหารถจะไปทำธุรกิจการค้า ต้องคันนี้เลยค่ะ ก็คือ Toyota Revo สองจุดสี่ G Plus Standard Cab สีเทาเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า นะคะ รถสวยเดิมไม่เคยชน มือเดียวป้ายแดงสวยสภาพดี ไม่เคยชนสักครั้งเดียวเลยนะคะ ไมล์แท้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลค่ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวที่โชว์รูมตลอดประวัติครบนะคะ เครื่องเกียร์เดิมสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆค่ะ สีเงาสวยทั้งคันแทบไม่มีริ้วรอยใหม่มากๆ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยค่ะ เซอร์วิสถึงได้ไปคุ้มแน่นอนค่ะ กับราคาที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ผ่อนยาวๆไปที่ เจ็ดสิบสอง งวดกันเลยทีเดียวนะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ ท่านไหนที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด นะคะ รถที่จะไปทำให้กิจการของท่านเฮงๆต้องคันนี้เลยค่ะ และฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับติดตามให้กับช่อง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ